สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง bAllz HD นะครับอยู่กับ RagnarokOnlineclassic ครับผมและคลิปนี้นะครับเราอยู่กับ ไข่นะครับ อาร์ ซี ซี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ จำหน่ายในงาน Ragnarok Festa นะครับที่ บี ซี ซี Hall นะครับชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็มานะครับก็ตามนี้นะครับก็บอกไปแล้วนะครับจำหน่ายที่ไหนนะครับก็เป็นงานเฟสต้านั่นเองนะครับซึ่งจะมี มีเงื่อนไขหลายๆอย่างนะครับสามารถ เข้าไปดูได้ที่ เพจของ จี ที นะครับผมก็ GravityGameTech นะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับซึ่งไข่ใบนี้นะก็จะขายมีจำกัดจำนวนด้วยนะครับมีห้าสิบชุดห้าร้อยชุดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราไม่ต้องไปสนใจอะไรตรงนั้นนะครับเรามาสนใจของที่มันอยู่ในไข่ ดีกว่านะครับก็รูปที่เราเห็นนะครับก็เป็น tier เอส เอส อาร์ นะครับมีซีลไคเอลการ์ดด้วยนะครับผม แล้วก็มีการันตีนะครับบวกสิบสอง นะครับทั้งอาวุธ ทั้ง ชุดป้องกันนะครับแล้วก็มี costume ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันบวกอะไรนะครับแล้วก็มี pendant อันใหม่ด้วยนะครับเป็น เอ่อ penetration นะครับ shadow นะครับมี shadow ดูดเลือดนะครับมีใบบวกแปดด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย นะครับ อืม ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับก็มีการันตีด้วยนะถ้าเปิดหลังจากนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เหรียญนะครับซึ่งเหรียญเนี่ย ทุกการเปิดใช้งานนะครับก็จะได้เหรียญนะครับหลังจากวันที่เจ็ดก็จะไม่ได้รับเหรียญแล้วนะครับซึ่งเหรียญเนี่ยจะถูกลบออกวันที่เจ็ดด้วย นะครับเมื่อสะสมครบหนึ่งร้อยเหรียญสามารถไปหมุนที่ตู้ Exchange Machine ได้หนึ่งครั้งนะครับเพื่อ เพิ่มโอกาส ทุกครั้งนะครับเพิ่มโอกาสได้รับ not for sale ทุกชิ้นให้เปอร์เซ็นต์ออกง่ายขึ้นนะครับมีมีเพิ่มให้ออกง่ายขึ้นด้วย นะครับแล้วก็ ทุกการหมุนตู้ Exchange ผู้เล่นจะได้รับหนึ่ง point ติดตัวละครนะครับเมื่อหมุนห้าครั้งก็จะได้หมวกเนี่ยไปเลย นะครับ อ่า โอเคเรามาดูข้างในมี seal card อัลบั้มนะครับเหมือนเดิม นะครับมีไปแล้วนะครับเวอร์ชั่นสองนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือใบนี้นะครับมีการ์ด ไคเอลนะครับ seal นะครับก็เป็นลด delay จากการใช้ skill ลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้นเก้านะหมวกเนี่ยเราใส่ไปในหมวกบวกเก้าเนี่ยจะลด delay ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีนะครับโคตรดี ต่อมานะครับเป็น สองพันยี่สิบสี่ ครับ อาร์ ที ซี อ่า just มันเอ่อมันต้องอ่านว่าว่าอะไรนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันก็เอาเป็นว่าหมวกเนี่ยละกันนะครับหมวก ของ สองพันยี่สิบสี่ อาร์ ที ซี เนี่ยนะครับก็เป็น งูนะครับ งูใหญ่แห่งมิดการ์ดนะครับ ก็หมวกงูนะหมวกงูใหญ่นะครับ <laughs> เรียกหมวกงูใหญ่แล้วกันนะครับ ก็ all stat สองครับ ใส่ได้ตอนเลเวลเจ็ดสิบนะครับ ทุกอาชีพ แล้วก็ลด variable cast time ครับ ลด delay หลังการใช้ skill ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่รับจาก monster เผ่า demi-human สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็คือกึ่งมนุษย์นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูเมื่อใช้บัตร in sco ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เจ็ด นะครับ เอ พี ดี เพิ่ม หนึ่ง เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูเมื่อใช้บัตร in sco ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบ นะครับ ลด variable cast time delay เพิ่มให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ option ต่อไปนี้จะหายไปเมื่อสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรม อาร์ ซี ซี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อยู่ หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูเมื่อใช้บัตร In Skull นะครับ ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เบิ่มเบิ่มกันไปนะครับ ต่อมาก็เป็นมีดนะครับ ฮากาลัส Knife นะครับ ก็เป็นมีด สองรูเลเวล แปดสิบ ทุกอาชีพนะครับ เอ็ม เอ ที เค เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกการอัปเกรดเพิ่ม All Stat อีก หนึ่ง ทุก สอง อัปเกรดเพิ่ม Def แล้วก็ M Def นะครับ ก็คือเพิ่ม Def สามสิบ แล้วก็ M Def บวกห้านะครับ โอ้โห ถ้าบวกสัก สิบ นี่เพิ่มไปเท่าไหร่วะเนี่ยนะครับ ก็บวกลบกบนี่เอาเองแล้วกัน เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เก้า นะครับ ก็เพิ่มความต้านทานโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ของ player สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า player กับ demi-human นะครับ ก็คือ demi-human เนี่ยมันรวมก็คือ monster ด้วย แล้วก็คนด้วยนะ ถือว่าเป็นกึ่งมนุษย์นะครับ ส่วน player เนี่ยกันเฉพาะคนอย่างเดียวนะครับ monster กึ่งมนุษย์ไม่เกี่ยวนะครับ ก็คือเฉพาะเจาะจงที่คนก็คือมันเป็นของ Guild War นั่นแหละนะครับ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบเอ็ด เนี่ย เมื่อถูกโจมตีด้วยเวทมนต์มีโอกาสสูงที่จะลบล้างสถานะ Frozen นะครับ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบสาม ไม่สามารถทำไม่สามารถทำลายได้ก็คืออาวุธนี้จะไม่สามารถถูกทำลายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อใส่คู่กับหมวกงูใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับ เพิ่มความต้านทานการโจมตีทางกายภาพและก็เวทมนต์ของ player ขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หากผลรวมของขั้นอัปเกรดเท่ากับ สิบแปด นะครับ ก็จะได้เลือดกับ เอส พี อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความต้านทานการโจมตีทุกธาตุอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากรวมกันได้ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะได้ Def กับ M Def อีก สิบห้า นะครับ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีเวทมนต์มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อนเวทเป็นระยะเวลา สอง วินาทีกลับไปด้วยนะครับ เออโคตรเดือดครับ เดือดจัดๆมีดเนี่ยนะโอ้โห Def M Def มหาศาลนะครับ มีกันกึ่งด้วยเพียบนะครับ ถึกแน่นอนนะครับ อันต่อมานะครับ เป็นใบการันตีบวก สิบสอง นะครับ ก็ไอเทมโคตร rare นะครับ อาวุธบวก สิบสอง นะครับ เอ่อ armor บวกสิบสองนะครับ ก็รองเท้า Ancient Boot ใช่ไหมครับเอ่อ Enforcer Shoe นะครับ ก็เต็มข้อนะครับ เต็มแข้งแน่นอนนะครับ ก็น่าจะมีราคาสูงมากนะครับ ต่อมาครับเป็น costume ครับ ก็เป็น costume เนาะ option ได้ enchant ได้นะครับ ก็คือ enchant ได้นะครับ ฝากคลังอะไรได้หมดนะครับ ก็ไม่มีรูปให้ดูเหมือนเดิม อันต่อมาครับเป็นแหวนครับ สองพันยี่สิบสี่ อาร์ ที ซี Ring นะครับ ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดด้านซ้ายขวาด้วยนะครับ ก็คือใส่ได้ทั้งสองวงนั่นแหละนะครับเอ่อเลือดเพิ่ม สามร้อย นะครับ Max เอช พี เพิ่ม หนึ่งร้อย แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เจ็ด นะครับ ก็ได้เลือดอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เก้า นะครับ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใส่คู่กับเสื้อนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ Off Status หนึ่ง ทุกๆการอัปเกรด armor หรือ shoe หนึ่งขั้นนะครับ เพิกเฉยต่อพลังป้องกันกายภาพและเวทมนต์ต่อศัตรูทุกระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆการอัปเกรดรองเท้านะ เพิกเฉยต่อพลังป้องกันทางกายภาพและเวทมนต์อีกศัตรูทุกระดับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อ่ะบวกเลขกันเข้าไปนะครับ ว่าบวกเท่าไหร่ก็ลดกันไปเท่านั้นนะครับ เพิกเฉยอันนี้คือเจาะเกราะนะครับอ่าไอ้มีดนั่นป้องกัน ไอ้นี่เจาะเกราะนะครับ โอ้โห ส่วนเสื้อนะครับ ก็ลด delay หลังการใช้ skill นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ได้ตอนเลเวล เก้าสิบ ทุกอาชีพ เพิ่มปริมาณการ heal และปริมาณ heal ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการอัปเกรด อ่ะ ทุกๆการอัปเกรด เจ็ด ขั้น อ๋อ เจ็ด ขั้นใช่ไหมทุก แล้ว แล้วจะบวก สิบเก้า อย่าง ไอ้บวก สิบแปด ยังไงครับเนี่ย ทุกๆการอัปเกรด เจ็ด ขั้น อ่านตามที่เขาบอกนะครับ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบห้า เมื่ออัปเกรดทุกๆการอัปเกรด เก้า ขั้นนะครับ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก ยี่สิบ เมื่อใส่คู่กับแหวนนะครับ ทุกการอัปเกรด สาม ขั้น เพิ่มพลังฟื้นฟู เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังฟื้นฟู เอช พี อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสื้อมี หนึ่ง ลูก ต่อมาครับ รองเท้าใส่ได้ต่อเลเวล เจ็ดสิบ ทุกอาชีพ เอ็ม เอ เพิ่ม ห้า นะครับ ฟรีบวก สิบ ทุกทุกการอัปเกรด เจ็ด ขั้น ฟรีบวก สิบ ทุกๆการอัปเกรด เก้า ขั้น ฟรีบวก สิบห้า เพิ่ม Perfect Dodge อีก หนึ่ง นะครับ เมื่อใส่คู่กับแหวน ทุกๆการอัปเกรด สี่ ขั้น เลือดเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอส พี เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีใบการันตีบวก แปด ครับ อาวุธชุดนะครับ ต่อมาครับเป็น Pendant นะครับ Penetration นะครับ ก็เป็น Pendant อันใหม่นะครับ ก็ใส่ได้ทุกอาชีพเลย ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็เพิกเฉยต่อพลังป้องกันกายภาพของศัตรูทั่วไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการอัปเกรด สอง ขั้น เพิกเฉยต่อพลังป้องกันทางกายภาพของศัตรูอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เจาะเกราะนั่นเองนะครับ ส่วนของต่างหูนะครับ ก็เพิกเฉยต่อพลังป้องกันทางกายภาพ อ่ะ เป็น เป็นเซตเจาะนั่นแหละนะครับ เหมือนกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกการอัปเกรดก็เพิกเฉยต่อพลังป้องกันอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีลูเทพ แล้วก็เซตดูดเลือดนะ อันนี้เราน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Shadow Random Option Box นะครับ ก็เป็นกล่อง Off นะครับ ก็คือ Off Shadow นั่นแหละ แต่ว่าสามารถ Off ได้นะ แต่ว่า Shadow อันนั้นจะต้องบวกเจ็ดขึ้นไปนะครับ จะได้สุ่ม Off มาหนึ่งชนิดนะครับ ก็สุ่มไป แล้วก็ได้ไม้บอสครับ มานะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในไข่ของ อาร์ ซี ซี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่จะต้องไปซื้อในงานด้วยนะครับ ก็ใครซื้อก็ขอให้ได้สิทธิ์กันละกัน ของดีครับ ใบบวกสิบสอง เบิ่มเบิ่มคือลืออยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับ มันมี Spend Promotion ของ สาม ปีด้วยนะครับ ก็ลืมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับไข่ สาม ปีนะ ซึ่งนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ ถึงวันที่ สามสิบ ตุลานะครับ ก็อยู่แค่อาทิตย์เดียวใช่ไหมอ่ะนะครับ ก็ใช้จ่ายสะสมนะครับ รับไอเทมมากมายนะครับ เมื่อเราใช้จ่ายครบ หมื่น cash นะครับ เราจะได้เป็น อ่า การเป็นพุดดิ้งนะครับ เราเรียกพุดดิ้งก็แล้วกันนะครับ กูยักก็คือกดแล้ววิ่งฉิวนะครับ แล้วก็เมื่อใช้จ่ายครบ ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี ก็จะได้ Lucky Refi Box นะครับ เมื่อใช้จ่าย หนึ่งแสน cash นะครับ ก็จะได้เป็น costume สาม ปีนะครับ กล่องสุ่ม costume สาม ปี ส่วนใครใช้จ่าย หนึ่งแสนห้าหมื่น cash นะครับ ก็จะได้กล่องสุ่มนะครับ การันตี ห้าถึงสิบสอง นะครับ โอ้โห อันนี้ก็เอาเรื่อง รู้สึกว่าไอ้กล่องชมพูม่วงๆจะโดนตบนะครับ แวบๆนะฮะ <laughs> ก็โปรโมชั่นตามนั้นนะครับ ก็เงื่อนไขก็ว่ากันไปนะครับ หนึ่ง ไอ ดี สามารถเข้าร่วมได้โปรโมชั่นสูงสุด หนึ่งสิทธิ์ต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องกูยักษ์นะครับ กดเข้ามาก็คือเป็นพุดดิ้งนั่นแหละครับ ก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ ก็ด้วยความเร็วสูงนะครับ ห้า นาทีอยู่กันยาวๆนะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่สามารถใช้ได้ใน จี วี จี แล้วก็ พี วี พี นะครับ แล้วก็ภายในเมืองใช่ไหมอ่ะ โอเค ต่อมาครับเป็น Lucky Refi Box เราก็จะได้เป็นอีลูโอริเทพอย่างละหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ได้อาหารเพิ่ม luck สิบนะครับ สามอันนะครับ กล่องสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเปิดแล้วไม่ได้นะ แต่ถ้ายังเป็นกล่องแลกได้อยู่นะครับ ต่อมาครับเป็นกล่องสุ่มนะครับ costume สามปี ดูซิมีอะไรบ้าง มี อ่า ตุ๊กตุ๊กใช่ไหม อ่า Starry Long Wave นะครับ Feya Distolet Bring Eye Polling Helmet นะครับ แล้วก็ Polling Back นะครับ มาดูที่อะไร อ่ะ ตุ๊กตุ๊กนะครับ เป็น costume ส่วน middle นะครับ ก็รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านนะครับ ไม่ใช่ อ่า ก็มี <laughs> มี อ่า ว่ากันไป อะไรก็ไม่รู้นะครับ มาดูดูแล้วกันสวยไหมอ่า นะครับ เขามีโม้อะไรไหม ก็เป็นสามารถเพิ่มความตื่นเต้นได้จาก skill <laughs> นะครับ มี costume เป็นวิกผมนะครับ สีออกชมพูม่วงฟ้านะครับสามเป็นส่วน lower นะครับ enchant ได้นะครับ ต่อมาเป็นตาสองสีครับ ชมพูม่วงนะครับ ก็ middle เช่นกันนะครับกระพริบได้ด้วย ปิ๊งปิ๊งนะครับ enchant ได้ แล้วก็เป็น costume bowling helmet ก็คือเป็นหมวกกันน็อกสีชมพูนั่นเองนะครับ ก็หมวกกันน็อกโคตรใหญ่นะครับ ดูดิ ข้อ <laughs> นี่มันเด็กแว้นนี่หว่านะครับ มาหัวเหลือหน่อยนะ นะครับ แล้วก็เป็น costume bowling bag ก็เป็นกระเป๋าครับ ส่วน garment นะครับ ก็ enchant ได้นะครับอ่านี่ไอ้นี่ส่วน upper นะครับ ส่วนหัวนะ อันเบอเริ่มเลย แล้วก็อันสุดท้ายครับ เป็นการันตี random นะครับห้าถึงสิบสองก็ ก็สุ่มกันหน้ามืดเหมือนกันนะ ถ้าถ้าใครเปิดได้สิบสองนี่โอ้โหนะ ก็ยินดีล่วงหน้าเลยครับ ใครเปิดได้สิบสองนะ ก็ว่ากันไป มันสุ่มนะครับ ก็คือทั้งอาวุธทั้งชุดเลยนะครับ ตั้งแต่ห้าจนถึงสิบสอง นะครับ ถ้าเปิดได้สัก สมมุติสมมุตินะ ถ้ามันออกสักสิบสักเก้าเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ สักเก้าสักสิบเนี่ย ผมว่าได้ใช้กันแหละ ผมว่าได้มีบวกเก้าบวกสิบกันบ้างแหละ นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ มันในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ตุลาถึง สามสิบ ตุลานะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นโปรโมชั่นนะ จริงๆต้องพูดตั้งแต่ไอคลิปไข่สามปีแล้ว แต่ว่า เออลืมนะครับ ก็เลยมายัดในในคลิปอันนี้ด้วยนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับ ก็ ใครที่จะไปงานนะครับ ซื้อมาเปิดเลยแล้วก็ตามแต่ขอให้โชคดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ผมบอลแซดขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ อาร์ ซี ซี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ